สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านผมเซียวนะครับ เป็นผู้เขียนหนังสือสีเล่มนี้แล้วก็ล่าสุดนะครับ วินัยนักเทรดนะฮะ วันนี้ผมมีคลิปที่อยากพูดถึง price pattern แบบใหม่นะที่ผมเพิ่งรู้จักนะครับ จริงๆมันมีนานแล้วแหละแต่ผมเพิ่งรู้จักนะ เอ่อรู้จักจาก หนังสือของคุณสตีฟเบิร์นเล่มนี้นะครับ เขาตั้งชื่อว่า Three Rising Valley นะฮะ ผ่านตาหลายตัวนะ ผ่านตาไปประมาณ สองสาม ตัวแล้วครับ เออ จึงสังเกตได้ว่าเออว่ะ ตรงนี้มันมีเว้ย <laughs> ตรงนี้มันมีเว้ย จึง ไปหาคอนเทนต์มาทำให้ท่านได้ดูกันนะครับ อ่า Three Rising Valley ลักษณะคือราคามันขึ้นเนี่ย มันมันเขย่าเป็นฟันปลาขึ้นไปครับ คือมันจะไม่ไม่ ไม่ประมาณว่า มันไม่ชนแนวต้านแล้วมันก็ออกข้างนะ แต่มันก็ยกไฮยกโลไป แต่มันก็ ก็ไม่ยอมวิ่งแรงครับ มันเขย่าขึ้นนะครับ อารมณ์ประมาณว่า มีการสะสมในขาขึ้นนะครับ ประมาณนั้นนะเห็นไหม ขึ้นแรงมีคนขายแต่ว่า แต่ว่าคนซื้อเขาเขาเขาซับแรงขายครับ แล้วก็ดันไปต่อครับ คนขายที่ทุนต่ำนะก็ขายมาคน เจ้ามือประมาณนะ เจ้ามือก็เก็บสะสมไหมครับ แล้วก็ มีคนดันไปแล้วก็เจ้ามือเก็บอีกรอบครับเนี่ย เจ้ามือเก็บในขาขึ้นครับ แล้วก็ดันพรวดไปแรงเลยฮะ นี่เป็นลักษณะนะครับของ จิตวิทยาที่ซ้อนอยู่ ภายใต้การแกว่งแบบ Three Rising Valley นะครับ คือ เจ้ามือสะสมในขาขึ้นครับ สะสมแล้วก็ดันขึ้นดันขึ้น อารมณ์ประมาณว่าต่อราคานะ คือ ให้ราคาแพงมาหน่อย แล้วก็ถ้ามีคนขายก็รับ แล้ว ถ้าดูให้ดีนะ volume จะหายไปช่วงนี้ครับ volume จะไม่ค่อยมี แล้วก็ดันต่อไปครับ เสนอราคาแพงนิดนึง พอมีคนคนขายแกก็ซับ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 ครับ ดันไปอีก เสนอราคาแพงนิดนึงครับ มีคนขายแกก็รับรับ แล้วก็ ถึงเวลาหนึ่งเก็บของหมดก็ดันพรวดไปเลยครับนะฮะ นี่เป็นลักษณะของ Three Rising Valley นะฮะ ของฟินวิทเขาก็มีทำเหมือนกันครับ คือเนี่ย บอกว่า ถ้าเป็นการย่อนะ มันจะเด้งขึ้นไปแล้วมันก็จะอยู่ คือจะ ไฮจะต่ำกว่าไฮเดิมนะครับ ย่อลงมาแต่ว่า โลเนี่ยจะยกสูงกว่าเดิมนะครับนะแล้วก็ดันไปก็ high breakout high เดิมได้ครับ แต่ก็ โดนเทขายลงมาครับ ให้มันย่อลงมา แต่ก็ การย่อเนี่ยครับ ยก low ขึ้นไปครับ low อันนี้เป็น low แรกใช่ไหม low สองสูงกว่าเดิม low สามสูงกว่า low สองครับนี่ฮะแต่ก็ เป็นการยก high ยก low ขึ้นไปเรื่อยๆครับ low ไอ high ที่สองก็สูงกว่า high ที่หนึ่งครับ แล้วก็ พอ พอราคาข้าม high ที่สองได้ก็วิ่งพรวดเลยฮะ breakout ฮะ นี่เป็นลักษณะของ Three Rising Valley นะครับ คือ ก็ ชัดเจนนะประมาณนี้นะครับ มีคนเขาให้เป้าหมายนะครับ คือ target เนี่ยคือเขาให้ดูตรงที่ อันนี้ก็ มีหลายมุมนะ ของคุณสตีฟเบิร์นให้ให้ low แรกครับ low แรกถึง high แรกครับ เป็นเป้าหมายนะใช่ไหมอ๋อ low แรกถึงสามนี่หว่าแรกหนึ่งเนี่ย low แรกกับ high low แรกกับ high ที่สามนะครับเนี่ย low เนี่ย เหมือนกันครับเนี่ย อันนี้เขาให้เนี่ย ก็ให้ตรงนี้เป็นเป้าหมายครับ ไปถึงตรงนี้ก็ขายครับ เป็นระดับ take profit นะครับ บางเจ้าเรียกว่า three ascending valley pattern นะครับ ได้เช่นกันนะครับเนี่ยนะครับ นี่เป็นลักษณะทางทฤษฎีนะครับ มาดูตัวอย่างจริงครับแบบนี้นะฮะ นี่เห็นไหมครับ อันนี้นะวะหนึ่งเนี่ยหนึ่งสอง สามครับแล้วไปครับนะครับ นี่เป็น low หนึ่งนะ high หนึ่ง low สอง high สองแล้วก็ย่อมาแล้วก็ข้ามได้แล้วไปครับนะครับ อันนี้ก็ดูอารมณ์ จะว่าเป็น three high อันนี้ผมมาจาก Twitter นะ คือถ้าจะดูในมุมของ Three Rising ก็ได้ครับ แต่ว่าถ้ามองนี่เป็นแนวต้านนะครับ แนวต้านที่ สาม สอง หนึ่ง นะ ผมว่าอันนี้ก็เป็นลักษณะของ ของ cup handle ก็ได้ก็เช่นกันครับ เป็นหรือเป็น flat base ได้นะครับ ราคาชนแนวต้านแล้วก็ย่อลงมา มี false breakout นิดหน่อยครับ แล้วก็ย่อลงมาครับ ไอ้ช่วงนี้สำคัญครับ คือความพิเศษของตรงนี้คือมันจะเขย่าเราในช่วงก่อนที่มันจะวิ่งแรงฮะ ผมโดนบ่อยนะ คือผมซื้อนี่ใช่ไหม เห็นปั๊บเฮ้ย ย่อมาครับเว้ย handle เว้ย ซื้อครับ breakout โดนตบครับไอเนี้ย ถ้าคุณตั้ง stop loss แคบนะที่ผมโดนบ่อยนะ ผมจะโดนเขย่าช่วงนี้ครับ เขย่านิดเดียวครับ แล้วจากนั้นมันก็วิ่งแรงครับ พอวิ่งแรงปั๊บเรา เรางอนครับ เราไม่กล้าวิ่งตามครับ ก็จบครับ ก็กลายเป็นว่าตกรถไปนะฮะ เนี่ย มันจะเขย่าให้ตกรถช่วงนี้ฮะ ดังนั้นถ้าซื้อให้ดีนะ ซื้อระดับนี้ปั๊บ ต้องอยู่ low นี้ครับ ระดับ stop loss อยู่ระดับนี้เลยนะ ตั้งมาเลยครับ ถ้ามันหลุดเนี่ย หลุดระดับ low ของ low แรกเนี่ย ถือว่า ถือว่ามันไม่ใช่ละนะฮะ นี่เป็นการซื้อที่ถูกต้องครับ stop loss ถูกต้องนะ อย่าได้ตั้งในแบบที่ แบบที่แคบเกินไป ถ้าแคบเกินไปคุณต้องเขย่าแล้วเขย่าแล้วคุณจะตกรถในแบบที่มันวิ่งพรวดพลาดเลยครับเนี่ย นี่เป็นความพิเศษและอีกอย่างนะที่ผมเห็นคือว่า พอมันข้ามได้นะ มันจะมีจังหวะซื้อให้คุณอีกรอบหนึ่งนะตอนที่มันเนี่ย มันข้ามได้แล้วมันจะมีการเนี่ย ซับแรงขายตรงนี้อีกรอบนะครับ ถ้าคุณไหวตัวทันนะ คุณซื้อ breakout เนี่ย ก็จะ ขึ้นรถได้ ถูกจังหวะ ได้เช่นกันนะฮะ นี่เป็นอีกตัวอย่างครับ ไอ เอส ไอ จี นะหนึ่งครับหนึ่ง สอง เนี่ย low หนึ่งนะ high หนึ่ง low สอง high สองนะครับจังหวะเนี้ย มันจะ false breakout ครับ ถ้าคุณตั้งสมมตินะ ปกติผมจะตั้งเนี้ย stop loss ตรงนี้ฮะ low ตรงนี้เลย พังครับ โดนเขย่าครับ ซึ่งจะว่าไปแล้วมันก็ลำบากเนาะถ้าให้ตั้งเนี้ยคือ คุณต้องดูว่า คุณยอมรับความเสี่ยงถ้าหลุดนี้ได้หรือเปล่านะอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ ที่ถือว่า มันก็ ถ้ามองในมุมของ risk กับ reward นี่ คุ้มหรือเปล่าต้องดูอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าบางทีเนี่ย คุณซื้อ breakout เนี่ยนะ ระดับนี้แต่ว่าคุณตั้ง stop loss เนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่คุณยอมได้คุณยอมได้หรือเปล่า ถ้ายอมได้ก็ ซื้อครับถ้ายอมไม่ได้ก็ ต้องแบ่งเงินให้มันน้อยลงครับเพื่อที่จะรับความเสี่ยงถ้ามันหลุดนี้ไปได้นะแต่ว่า ถ้ามันข้ามได้นะเห็นไหมครับ ข้ามได้ก็ไปนะไปนะอันนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นเลยครับตัวนี้นะเนี่ยเนี่ย นี่เป็นลักษณะจริงของ Three Rising Valley นะครับคือมันจะเนี่ย false breakout เขย่าให้หลุดแล้วก็ไปต่อครับนะฮะ ตัวอย่างอื่นอีกไหม เนี่ยผมดูจาก Twitter นะ Twitter ก็จะมีผม search มาก็มีคนทำกันนะเนี่ยนะ peak หนึ่ง peak สองนี่ครับ ก็ อันนี้ก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ คือจะมองเป็นลักษณะของ ของอ่า channel ก็ได้เช่นกันนะครับ มีไหมที่มันคล้ายๆกัน ก็มีคนทำนะทำหลายเจ้าเหมือนกันนะครับอันเนี้ย อันนี้ก็ไม่ค่อยชัดเนาะผมว่า นะครับ ตัวอย่างก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับไม่เหมือนกับทฤษฎีที่ดูเมื่อกี้เนาะ ครับ เดี๋ยวดูทางนิดหน่อยทาง Google มีไหมตัวอย่างนะครับ เนี่ย คนก็ให้เนี่ยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ก็ได้เช่นกัน breakout นี้ค่อยซื้อนะครับ จริงๆเราเรามักจะซื้อตอนเนี้ย แล้วก็หลอก โดน false breakout กลับมาครับเนี่ย ปกติเราจะให้ตรงนี้ใช่ไหมเป็นระดับที่ ระดับ high เดิมอ่ะเนี่ยระดับ stop loss นะครับแต่มันหลุดนิดเดียวครับ เราเห็นเนี่ยความยากมันคือเนี่ยฮะ ความยากคือ คือคุณอาจจะโดนอาจจะต้องโดนเขย่าในช่วงนี้ครับ ช่วงนี้สี่ลงห้านะแต่ว่า คุณอย่าได้ ตัดใจนะครับ รอดูมันฟื้นกลับมาได้ใหม่แล้วก็เข้าซื้อเมื่อตอน breakout นี่อีกทีก็ได้นะครับนี่เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับซื้อเนี่ย คือ คุณโดนเขย่าเนี่ย แต่ว่า แล้ว ถ้ามันหลุด stop loss คุณก็ยอมรับไปครับ แต่ว่าถ้ามันข้ามใหม่ได้นะ ให้ซื้อแล้วก็ตั้ง stop loss ใหม่ตรงนี้ฮะ ไม่แน่นะครับ คุณอาจจะไปต่อแรงก็ได้ มันทำให้ผมนึกถึง สิ่งที่พี่มาร์กก็เขียนไว้นะเกี่ยวกับว่า อย่าได้งอน หุ้นดาวรุ่งเป็นอันขาดครับ ไม่แน่นะครับว่าทรงที่แกเจออาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้ครับ คือ เข้าแล้ว false breakout ครับ stop loss ครับโดนครับ แต่ ถ้าคุณทิ้งมันไป ไม่ดูนะ หันมามองอีกทีมันอาจจะวิ่งแรงเลยก็ได้เนี่ยสำคัญผมก็เจอหลายตัวนะครับ ดังนั้นเนี่ยจากประสบการณ์ความผิดพลาดเองทำให้ผม กลับครับ ผมกลับมา ดูอีกรอบหนึ่งโดยเฉพาะหุ้นที่ผม ถ้าเป็น eToro เรียกว่า recently invest ครับ คือหุ้นที่เพิ่งลงทุนไปนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ เปิดกราฟดูอีกทีหนึ่งแล้วก็ ถ้ามัน ถ้ามันหลุดระดับ ที่เราตั้งเป็น alert แล้ว แต่มันมีศักยภาพคือมันทำทรงเหมือนจะฟื้นกลับมาใหม่ได้ ผมจะตั้งระดับ price alert อีกรอบหนึ่ง ที่ high เดิมครับ ถ้ามันทะลุได้นะ ก็จะเป็นระดับเนี้ย high เดิมคือระดับที่ตรงนี้ ระดับตรงนี้ครับ เราโดน stop นี่แล้วใช่ไหม stop ตรงนี้ตรงนี้แต่ว่าถ้ามันข้ามไม่ได้นี่ โอกาสที่มันจะวิ่งแรงนี้ก็มีนะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณโดน stop loss ไปนะครับ อย่าเพิ่งทิ้งมันนะฮะ ให้กลับมาดูกราฟหมายถึงว่ามันมันย่อแล้วมัน มีศักยภาพในการฟื้นไปใหม่ไหมถ้ามันกำลังฟื้นเนี่ย ให้ตั้ง price alert ใหม่ครับ ที่ high ของยอดที่สามเนี่ยครับดูครับว่าเป็นยังไงครับ ถ้าข้ามได้ ลองเข้าซื้ออีกครั้งหนึ่งครับ ไม่แน่นะ คุณอาจจะได้ เกาะรถขึ้น รอบใหม่ครั้งใหญ่ก็ได้นะครับ นี่เป็นไอเดียนะครับที่ผมไปเจอมานะครับ price pattern ที่เรียกว่า Three Rising Valley นะครับ ก็เป็น ถ้าจะ จำกัดความเป็นภาษาไทยก็ว่า break out เขย่า ซิ่งโหดประมาณนี้นะครับในผมตั้งชื่อนี้แล้วกันนะครับ ก็ตามนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีครับ